เรื่อง เพลงยาวตีเมืองพม่า ผู้แต่ง สมเด็จพระบรมราชเจ้ามหาสุรสิงหนาท ประวัติผู้แต่ง สมเด็จพระบรมราชเจ้ามหาสุรสิงหนาท มีพระนามเดิมว่า บุญมา ประสูติเมื่อวันพฤหัสบดี เดือนสิบเอ็ด ขึ้นหนึ่งค่ำปีกุน จค หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า ตรงกับวันที่ สิบเก้า กันยายน พศสองพันสองร้อยแปดสิบหก เป็นพระราชอนุชาร่วมพระชนกชนนีกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช มีพระราชสมภพเมื่อ พศสองพันสองร้อยแปดสิบหก ทรงรับราชกรมมหาดเล็กในตำแหน่งนายสุจินดา พุ่มแพ ก่อนศรีกรุงศรีอยุธยา ได้เสด็จไปหารือกับพระเชษฐา ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งยกกระบัตรเมืองราชบุรี แล้วจึงล่วงหน้าพาพระราชมารดา สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีไปส่ง ณ หัวเมืองชายทะเลตะวันออก ซึ่งขณะนั้นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีกำลังทรงรวบรวมพลอยู่ เป็นโอกาสให้นายสุจินดาได้ถวายตัวเข้ารับราชการมาตั้งแต่นั้น ตลอดจนได้ทรงพระราชนิพนธ์งานประเภทบันทึกจดหมายเหตุเชิงวิจารณ์ไว้ด้วยใน พศสองพันสามร้อยสี่สิบห้า หลังจากเสด็จยกทัพขึ้นไปปราบพม่าที่ยกมาล้อมเชียงใหม่ สมเด็จพระบรมราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทก็ทรงพระประชวรต้องหยุดทัพอยู่ที่เมืองเถิน เมื่อพม่าแตกทัพไปแล้วจึงเสด็จกลับ ต่อมาพระโรคกำเริบจึงขึ้นสวรรคตเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน พศสองพันสามร้อยสี่สิบหก พระชนมายุได้ หกสิบ พรรษา ลักษณะการแต่ง แต่งเป็นกลอนเพลง จุดมุ่งหมายในการแต่ง เพื่อแสดงพระราชปรารภเกี่ยวกับเหตุการณ์บ้านเมือง เมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่า และมีการพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่จะทำศึกปราบปรามพม่าให้ราบคาบ เรื่องย่อ ข้อความตอนต้นขาดหายไป ที่เหลืออยู่เริ่มต้นพรรณนาความเจริญรุ่งเรืองของกรุงศรีอยุธยา ความเศร้าสลดที่ต้องเสียกรุงศรีอยุธยา ความคิดที่จะไปตีพม่าเป็นการตอบแทนโดยทรงพระราชดำริขุดคลองทางลัดไปปักษ์ใต้เพื่อไปรบพม่า ให้สมดั่งคำที่ทำนายว่า หงส์ลดในหนอง พรานผู้หนึ่งยิงหงส์ตาย ภายหลังเสือกินพรานผู้ฆ่าหงส์ คำพยากรณ์เทียบความว่า หงส์คือเมืองมอญ พรานคือพม่า เสือดีองค์กรสมเด็จพระบรมราชเจ้ามหาสุรสิงหนาท ตอนท้ายบรรยายถึงความดับแค้นใจที่ยังไม่มีกำลังพอจะเอาชนะพม่าได้ และขอพรเทพเจ้าดลบันดาลให้ประสบความสำเร็จสมความปรารถนา
ตัวอย่างเนื้อหาหรือวรรคทอง เพลงยาวตีเมืองพม่า เป็นบทกวีในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ซึ่งประพันธ์โดยสุนทรภู่กวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เนื้อหาในบทกวีนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นกำลังใจและชี้แนววิธีการทำสงครามกับพม่าให้แก่พญาตาก ซึ่งเป็นนายนายทหารในยุคนั้น เนื้อหา กล่าวถึงการทำสงครามกับพม่า บรรยายยุทธวิธีและข้อควรระวังในการทำศึก ให้กำลังใจแก่แม่ทัพและทหาร แทรกคติธรรมและคำสอนให้ยึดมั่นในความสามัคคีและความรอบคอบ ความสำคัญ หนึ่ง เป็นตัวอย่างของวรรณคดีที่สะท้อนความคิดและยุทธศาสตร์ในยุคนั้น สอง แสดงถึงความสามารถของสุนทรภู่ในเชิงกวี ที่สามารถผสมผสานบทกลอนเข้ากับเนื้อหาที่เกี่ยวกับยุทธศาสตร์ เพลงยาวตีเมืองพม่าจึงไม่ได้มีเพียงแค่ความไพเราะในเชิงวรรณศิลป์ แต่ยังมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และสะท้อนถึงความเป็นอยู่ของสังคมในยุคนั้นด้วย ข้อคิด เพลงยาวตีเมืองพม่าไม่ได้เป็นเพียงวรรณคดีที่ให้ความบันเทิงหรือความไพเราะ แต่ยังสอนให้เราเข้าใจคุณค่าของการทำงานเป็นทีม การวางแผน ความมุ่งมั่น และการยึดมั่นในหลักธรรม ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราสามารถเผชิญกับอุปสรรคในชีวิตได้อย่างมีสติและปัญญา